สวัสดีค่ะอวดดีโชว์วันนี้นะคะ ปฏิบัติการกันอีกครั้งค่ะกับโอภักจิรานะคะ แล้วรับรองค่ะวันนี้โอจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มาอวดกันทั้งในบ้านเราแล้วก็รอบโลกกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนวันนี้โอมีอะไรมาอวดไปชมกันเลยค่ะ ช่วงแรกในวันนี้เนี่ยนะคะ โอรับรองเลยว่าต้องถูกอกถูกใจสาวๆแล้วก็หนุ่มๆอย่างแน่นอน เพราะว่าโอจะหาสุดยอดตัวแม่นะคะ ด้านหุ่นเป๊ะอกตุ้มประจำวงการของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ดารายุคนี้เนี่ยเวลาไปออกงานหรือออกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยโอ้โหต้องใส่ชุดเน้นสรีระใช่ไหมคะก็ต้องโกยต้องงัดกันแบบสะบึมกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักข่าวหรือว่าช่างภาพเนี่ยก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็ได้ขึ้นปกกันไปต่างๆ นานา เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ฮิตเทรนด์ใหม่ของดารายุคนี้เลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าสวยอย่างเดียวไม่พอค่ะ จะต้องอกตุ้มด้วยค่ะ ฮิตเป็นกระแสมาแรงแห่งยุคขนาดนี้นะคะ อวดดีโชว์เนี่ยก็ต้องจัดอันดับตัวแม่ซะหน่อยนะคะ หาดาราที่ขึ้นทำเนียบ Best Move นะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ดาราคนไหนติดทำเนียบบ้างไปชมค่ะ
คนที่ 1 คุณตั๊กบงกชคงมาลัย ทำเนียบนี้ไม่มีเธอโพลของเราคงจืดไปถนัดตา เพราะต้องยอมรับว่าสรีระของคุณน้องไม่เป็นสองรองใครจริงๆ แถมยืนยันการันตีว่าแจ๋วจริงอะไรจริง เพราะแม่ให้มาล้วนๆ ไม่ใช่มาปอดบวมเอาทีหลัง ให้หลายคนเป็นห่วงนะเจ้าค่ะ คนที่ 2 สาวเมพิชนาถสาขากร สาวคนนี้มาแรงแซงโค้งรุ่นพี่ไปหลายคน ด้วยสรีระอวบอิ่ม แถมขาวเป็นหยวกกล้วยไปทั้งตัว บวกกับการแต่งตัวแบบหวือหวาแทบทุกครั้งที่ออกงาน ทำให้ออร่ากระจัดกระจายเข้าตากรรมการจนต้องยกขึ้นทำเนียบ Best Boob ไปอีกคนค่ะ สาวคนที่ 3 คุณกระแตสุภักษรชัยมงคล สาวสวยจากหางดง เชียงใหม่เจ้า เข้าวงการมาจากการประกวดสาววัยใส จนได้เป็นสาว Dutchy Girl แต่ด้วยรูปร่างและสัดส่วนที่โดดเด่น จึงถูกดึงตัวไปถ่ายแบบชุดว่ายน้ำ จนติดโผกลายเป็นนางแบบสาวเซ็กซี่ ติดอันดับต้นๆของวงการไปอีกคน ด้วยความไม่ตั้งใจค่ะ สาวสวยคนสุดท้ายคุณอุ้มลักขณา พูดถึงสาวอึ๋มทรงสวยขาดสาวนางนี้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะนางคืออีกหนึ่งตัวแม่เซ็กซี่จี๊ดจ๊าดระดับแถวหน้าไม่แพ้ใครเช่นกัน ถ่ายแบบออกงานแต่ละครั้งจัดหนักจัดเต็มเกินพิกัด ยิ่งถ้าเป็นแฟชั่นชุดว่ายน้ำด้วยแล้วก็ใครก็กินนางไม่ลง เพราะหุ่นเสียอึ๋มแบบยกกำลังสองที่แม่ให้มานั่นเองค่ะ
จัดหนักกันขนาดนี้เนี่ยนะคะอุ้ยตายแล้วตัดสินใจยากจริงๆเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ย สวยๆ อกตุ้มกันทั้งนั้นเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับสาวๆ หนุ่มๆ กันดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยเห็นว่าใครเนี่ยจะติดอันดับ Best Move นะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่อุ้มลักขณาค่ะ เวลาถ่ายแบบออกมาแล้วดูดีอะค่ะ
กระแตค่ะ รู้สึกว่าหน้าอกเขาสวย แล้วดูเหมือนเป็นผู้หญิงมั่นใจด้วยค่ะ
กระแตค่ะ มีหน้าอกสวยอะค่ะ
คิดว่าเป็นพี่กระแตค่ะ ดูสวยเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ คือดูสวยแบบไม่ได้แต่งเติมอะค่ะ
กระแตครับเขาเซ็กซี่แล้วก็น่ารักดีครับ ดูแล้วเพลินดีครับ
เอาพี่อุ้มลักขณาน่ารัก ดูเขาดูน่ารัก แล้วก็ เป็นธรรมชาติ น่ารักเป็นธรรมชาติดีค่ะ
พี่เมย์ครับ เพราะว่าเขาหน้าตาน่ารักดี
พี่เมย์ค่ะ เขาหุ่นดีมาก เขาผิวสวย
เป็นกระแตกันครับ เขา ตุ้ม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 ดี
คิดว่าเป็นกระแตนะครับ ผมว่าเขาตุ้ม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 เลย
เลือกเมย์พิชญ์นาฏค่ะ เพราะว่าเวลาเขาใส่ชุดเวลาออกงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเว้าส่วนเว้าอะไรอย่างนี้ค่ะเขาสวยมาก หน้าอกดูดีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้พี่ผัดเลือกนะ ชอบเอาตามที่ตัวเองชอบเนี่ย พี่ผัดชอบ น้องเมย์พิชญ์นาฏเพราะว่าพี่ว่าน้องเมย์เนี่ยเขาดูแบบพอดิบพอดีไม่ใหญ่แล้วก็ดูเป็นแบบแข็งแรง ดูแบบปัดเปรียวเซ็กซี่ด้วยหน้าเขาด้วย อันนี้ชอบมาก แต่ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าสี่ท่านเองเหรอทำไมพี่ไม่ติดโผคะ
I'm sexy and I know it.
ได้พ้นโพล Best Boobs ของวงการกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยโอ้ใช่คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละค่ะที่มีหน้าอกที่ราบเรียบเนี่ยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็หย่อนคล้อยไปตามกาลเวลาให้กับอวบอิ่มเด้งดึงแต่งตึงยังไงเนี่ยนะคะ เหมือนเหล่าเซเลบดาราโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอนะคะ มีแน่นอนให้ชมในช่วงมีดีโชว์ค่ะ